ตอนนี้อยู่ที่แก่งกระเบานะครับ มาดูหมูหันแก่งกระเบา ชื่อนะครับ ของแก่งกระเบา ดูที่ตัว ไซส์ไหนโอ้นี่ นี่อะไรไก่เนี่ยไก่นี่หมูนะครับ โอ้โหมาเป็นวัวเลยครับ ใหญ่มาก นี่มี นี่ไง ไซส์นี่กันนะเล็ก
รุ่นนี้เท่าไหร่
รุ่นนี้เท่าไหร่
ตัวนี้พันแปด
พันแปด
นี่พันห้าพันสามมีไหม ตัวนั้นพันสาม
เอารุ่น
เอาบอกเอาพันแปด
เอาพันแปด ตัวตัวตัวนี้มันเหลืองเกรียมเลยจ้ะตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวใหญ่
อ่า ตัวใหญ่ หางสั้น
ฮะ
หางสั้น เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวแรกเนี่ย โอเคครับ